สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อิงมาให้เทคนิคนะคะในการดูจุดที่เราจะ ที พี นะคะหรือว่าจุดปิดกำไรอย่างง่ายนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะดูที่ เอ็ม ห้า นะคะ เวลาเราเข้าเทรดเนี่ยอิงก็จะตีแนวต้านไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยสังเกตดูว่าใน time frame เอ็ม ห้า นะคะ น้องมีการ sideway up ขึ้นไปนะคะ สังเกตดูว่าน้องมีการยกฐานนะคะ แล้วก็ยก high ยก low ค่อยๆยกแบบนี้ขึ้นมาจนเจอบริเวณแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วน้องก็ไปไม่ไหวนะคะ เกิดการเทลงมานะคะ และอิงได้เข้าตรงจุดบริเวณนี้นะคะ ตอนน้องย้อนขึ้นไปเราก็ sell ลงมานะคะ ทีนี้เนี่ยจุดพวกนี้นะคะที่น้องทิ้งไว้สังเกตดูว่าน้องจะทิ้ง low แบบนี้ไว้นะคะ พวก low แบบนี้นะคะเขาเรียกกันว่า liquidity นะคะ หรือเป็นจุด เอส แอล ของรายย่อยนะคะ เป็นจุด stop loss ของรายย่อย ทีนี้จุดพวกนี้ค่ะ เวลาถ้ามีเจ้าเข้ามาเทรดหรือว่าตอนที่ตลาดมีแรงนะคะ ถ้าน้องเทลงมาแบบนี้ค่ะ น้องก็มักจะเทลงมาเก็บทุกปลายไส้ย่อยๆแบบนี้นะคะ คือเทลงมาทะลุก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้น ทะลุแต่ละปลายไส้แล้วค่อยเด้งขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ จุดโซนที่เราจะมอง ที พี เราสามารถมองได้จากจุด sell ของเราลงมา สามร้อย จุด ห้าร้อย จุด แปดร้อย จุด แล้วก็ พัน จุด หรืออาจจะมองไปตามโซนที่เป็นโซน low แบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เลขแบบนี้ค่ะ มันจะมีเลขประมาณ เจ็ดสิบสาม นะคะ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เจ็ดสิบสอง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โซนอีกโซนนึงก็จะเป็นโซน หกสิบเก้า นะคะ ทีนี้โซนนี้เราสามารถเป็นโซนปิด ที พี ของเราได้เลยนะคะ ที่น้องเทลงมานะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าน้องจะเปลี่ยนเป็นขาลงแบบลงแรงๆเลย น้องจะทะลุ low สุดท้ายตรงนี้ลงมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าน้องอยากจะยกฐานขึ้นสังเกตว่าในภาพใหญ่นะคะ น้องมีการยก high ยก low ขึ้นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยน้องมีโอกาสที่จะลงมาไม่ถึงข้างล่างนะคะ แล้วก็ยกขึ้นไป ดังนั้นตรงนี้นะคะ ให้เรามองไว้ว่าเป็นจุดที่เราควรจะเก็บปิดกำไรก่อนครึ่งนึงแบบนี้ก็ได้นะคะ ในการที่เราเทรดสั้นเนาะ เพราะว่าอย่างอิงเองอิงเป็น day trade นะคะ อิงก็จะเก็บกำไร สามร้อย ห้าร้อย จุด แปดร้อย จุด แล้วก็พันจุดนะคะ แล้วก็ตามโครงสร้างแบบนี้ด้วยค่ะ ลองเอาเทคนิคการดูจุดแบบนี้นะคะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ